Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที 50%อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวbitdroidกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับผม โอเคสำหรับคุยข่าวเข้มในช่วงบ่ายวันนี้นะครับผมเราจะมาเริ่มกับการ recap ก่อนแล้วกันนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรามีข่าวอะไรที่อยู่บนโลกคริปโตที่น่าสนใจบ้างนะครับผมซึ่งก็จะมีทั้งทางฝั่งข่าวดี แล้วก็ทางฝั่งของข่าวร้ายนะครับข่าวตรงนี้นะครับผมจะไม่รวมข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกนะครับจะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับตัวโลกของ cryptocurrency โดยตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นข่าวจำพวกตัวเลขเงินเฟ้อการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย สงครามรัสเซียยูเครนอะไรพวกนี้จะไม่เกี่ยวนะครับผมเป็นมันซึ่งมันเป็นประเด็นที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ในข่าววันนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับคริปโตโดยตรงเลยนะครับผมอ่ะมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับคือข่าวที่เกี่ยวกับพื้นฐานคริปโตโดยตรงกับข่าวที่เป็นปัจจัยภายนอกที่จะมากระทบกับคริปโตนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวที่เกี่ยวกับพื้นฐานคริปโตโดยตรงนะครับโอเคข่าวนะครับข่าวแรกที่เป็นข่าวดีนะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตัว ทางประเทศรัสเซียนะครับที่รัฐบาลของทางรัสเซียนะครับได้ตกลงทำสัญญากันกับตัวทางฝั่งธนาคารกลางของประเทศรัสเซียนะครับว่าเขาจะพยายามทำให้ bitcoin เนี่ย เป็นคล้ายๆกับสกุลเงินสกุลหนึ่งในประเทศเขาหรือเขาจะมีการพยายามปฏิบัติกับตัว bitcoin เนี่ยให้มันเหมือนกับสกุลเงินปกติที่ประเทศเขาใช้นั่นเองหรือก็คือเขาน่าจะนำพวกกฎหมายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสกุลเงินที่เขาใช้เนี่ยมาใช้กับเจ้าตัว bitcoin นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่ามันก็กระทบหรือว่าเป็นผลดีนะครับกับตัว bitcoin โดยตรงเลยก็ว่าได้เพราะว่ามี use case ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วอีกประเทศหนึ่งนั่นเองนะครับผมและข่าวถัดมานะครับก็เป็นข่าวดีๆเช่นกันเมื่อบริษัทใหญ่อย่าง Apple นะครับเขาแจ้งมาว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับตัว iPhone นะครับผมจะมีฟีเจอร์ที่จะทำให้ลูกค้านะครับสามารถที่จะ ชำระเงินเป็น cryptocurrency ได้หรือก็คือทางคนขายแอป คนขายนู่นนี่ทั้งหลายนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวแอปพลิเคชันบน iPhone ตรงนี้เนี่ยจะสามารถรับเงินเป็น cryptocurrency ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าตรงนี้เขายังไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ แต่เขามองว่าน่าจะเป็นภายในปีนี้นะครับ ในส่วนของถัดมาเนี่ยก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตัว XRP นะครับที่เพื่อนๆทราบกันดีว่าเมื่อประมาณก่อนหน้านี้นะครับเมื่อไม่นานมานี้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละ ราคาของ XRP นะครับขึ้นมากว่า 30%เลยทีเดียว หลังจากนะครับผมทาง Ripple นะครับได้รับการอนุญาตให้ทำ Fair Notice Defense นะครับเพื่อต่อสู้กับทางกลตของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมหรือก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะให้ความแล้วนั่นเองนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะคลายความกังวลกันมากขึ้น และส่งผลทำให้ราคาของ XRP เนี่ยดีดขึ้นไปกว่า 30%เลยทีเดียวนะครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับ XRP โดยตรงเลยถูกไหมครับ เพราะว่า XRP เนี่ยถือได้ว่า สู้อยู่กับไอ้คดีนี้เนี่ยมานานแสนนานละเป็นปีละนะครับผมยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับว่าสำหรับคนที่ถือเหรียญนี้ก็อดทนกันหน่อยแล้วขอเอาใจช่วยให้ทาง XRP สามารถเอาชนะคดีนี้ได้นะครับผมแล้วก็ข่าวที่ถัดมานะครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับทาง YouTube นะครับผมที่เขาเหมือนกับว่าเขามองเห็นศักยภาพนะครับเกี่ยวกับโลกของทาง NFT หรือ Metaverse นะครับผมดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าไอ้เว็บตัวเว็บ 3 หรือเว็บ 3 เนี่ยในอนาคตน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเลยที่ทาง YouTube จะเข้าในร่วมในส่วนนี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่เขาเล็งเอาไว้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ภาพโปรไฟล์นะครับผมแต่เขาเล็งไว้ถึงการนำตัว NFT ที่เป็นวิดีโอนะครับเข้ามาในแพลตฟอร์มของเขาเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก Content Creator ทั้งหลายเนี่ยก็น่าที่จะเข้าถึงฟังก์ชันตัวใหม่ตัวนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น และน่าจะใช้ทำประโยชน์ให้กับช่องหรือว่าคอนเทนต์ของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็น potential ในอนาคตที่ทาง YouTube เขามีแนวโน้มว่ากำลังจะทำขึ้นนะครับผมแล้วก็ข่าวดีข่าวสุดท้ายนะครับก็ต้องรายงานว่าเกี่ยวกับตัว McDonald นะครับที่บอกว่าตอนนี้นะครับทาง McDonald เนี่ยได้กว้านซื้อที่ไปกว่า 10 แห่งแล้วนะครับบนโลกเสมือนนะครับผมหรือบนโลกของ Metaverse นั่นแหละ แล้วก็ McDonald เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาน่าที่จะใช้ไอ้ที่ที่เขาซื้อพวกนี้เนี่ยแหละในการพยายามที่จะ co กันระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกเสมือนนะครับในเรื่องของการ Delivery นั่นเองนะครับผมก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยก็คือเหมือนกับว่าเราไปซื้อสินค้าอะไรบนโลก virtual บนโลกเสมือนนะครับแล้วเราก็จะได้สินค้าจริงกลับมาด้วย ก็อาจจะเป็นในรูปแบบของสั่งออนไลน์นะครับสั่งผ่านทางโลก Metaverse แล้วอยู่ดีๆ ก็มีแฮมเบอร์เกอร์มาจอดที่หน้าบ้านของเราเราสามารถกินได้เลยบนโลกแห่งความจริงนะครับก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้แอดก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่เนี้ยเขาก็พยายามที่จะเสนอนะครับว่าเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันของ McDonald's นะครับที่เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดพวก artwork เสียงเพลง วิดีโอหรือแม้แต่ NFT อะไรพวกนี้อยู่ในแอปนี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะ merge กันอะไรระหว่างตัวโลก metaverse กับโลกแห่งความจริงนะครับ ก็เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้มีแต่ข่าวโลก metaverse เยอะแยะมากพอสมควรเลยทีเดียว รวมถึงอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือข่าวที่หลาย ๆ ประเทศเริ่มที่จะเข้ามากำกับควบคุมดูแลตัว cryptocurrency มากขึ้น แล้วก็ไม่ใช่แบนแต่จะเป็นอารมณ์ของการยอมรับแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องเข้ามาควบคุมนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักลงทุนหรือว่าประชาชนของประเทศต่างๆเขาซึ่งไอ้ข่าวพวกนี้แอดก็พูดถึงมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วตั้งนานแล้วบอกว่ามันจะเป็นเทรนด์ของปีนี้นะครับผมโดยเฉพาะหลังกลางปีเป็นต้นไปคาดว่าน่าจะมีความรุนแรงมากขึ้น เราน่าจะได้เห็นประเทศที่เป็นเหมือนประเทศเอลซัลวาดอร์2นะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีขึ้นมาอีก 1-2 ประเทศในปีนี้นู่นนี่นะครับผมก็นั่นแหละครับคือโลกอนาคตที่ดีมากขึ้นสำหรับโลกของ cryptocurrency นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ข่าวร้ายกันนะครับ สำหรับข่าวร้ายนะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นข่าวที่ อย่างยกตัวอย่างเช่นข่าวแรกแล้วกันก็คือข่าวที่แอดเคยรายงานไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของ ก็คือเมื่อปี 2016 เนี่ยทางตัว Exchange Bitfinex เนี่ยมันโดนแฮ็กถูกไหมครับ ซึ่งแฮ็กตอนนั้นเรายังไม่สามารถตามตัวได้ว่าเอ้ยใครเป็นคนแฮ็กใครเป็นคนโจรกรรมไอ้กว่าเกือบเกือบ 120,000 BTC ออกไปนะครับผมและล่าสุดถ้าหากใครยังไม่ทราบนะครับคือทาง นั่นแหละทางตำรวจเขานั่นแหละสามารถตรวจพบเจอนะครับว่าใครนะครับเป็นคนเข้าไปแฮ็ก 120,000 bitcoin ตัวนี้นะครับซึ่งก็คือ 2 คนที่น่าจะเป็นดารานะครับก็คือของทางประเทศนั่นแหละของที่เขาเป็นดารา ซึ่งแอดก็ไม่รู้จักหรอกเขาเป็นใครแต่เขาเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงนะครับผมและสามารถจับตัวได้แล้วนะครับผมเขาก็เลยรายงานว่าตรงนี้มันเป็นข่าวร้ายอาจจะเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าสรุปแล้วเนี่ยแอดก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่แอดมองว่าตรงนี้มันเป็นข่าวดีนะเพราะว่ายังไงนะครับก็ดูเหมือนว่าทางตำรวจเขาจะสามารถตรวจพบเจอ transaction ที่ผิดปกติ และสาวไปถึงผู้ที่เป็นคนทำ transaction นั้นๆ แล้วก็แปลว่าไอตัวระบบ blockchain ตรงนี้เนี่ยถ้ามองในมุมมองของผู้ใช้งานนะเหมือนกับว่ามองในมุมมองของคนปกตินะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันสามารถที่จะตรวจสอบได้จริง และสามารถที่จะหาข้อผิดพลาดได้จริงถูกไหมครับแต่ถ้ามองในส่วนของผู้ใช้งานที่เป็นเหมือนกับว่า maximalist นิดนึงหรือคือพวกที่ต้องการความ decentralized ในอุดมคตินะครับเขาอาจจะมองว่าไม่ค่อยดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางระบบตรงนี้ของ cryptocurrency เนี่ยสามารถถูก ระบบที่เป็นตัวกลางเนี่ยเข้ามาแทรกแซงได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับเพราะว่ามันสามารถตรวจพบได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามองว่ามันเป็นข่าวร้ายนะมั้งแอร์ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่สำหรับแอร์แล้วตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ตรวจจับมันเจอ มันจะได้ทำให้ไอ้พวกเกี่ยวกับการโจรกรรมทางอินเทอร์เน็ต การแฮ็กนู่นนี่เนี่ย มันเหมือนกับอาจจะลดน้อยลงหรืออาจจะมีความเกรงกลัวมากขึ้นนะครับว่าไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่เราจะเข้ามาทำอะไรก็ได้แล้วจะไม่โดนจับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาสามารถจับได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้การจะไล่จับมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงเท่านั้นเองนะครับผมแต่แอดเชื่อว่าในอนาคตยังไงมันก็น่าที่จะมีการพัฒนามากขึ้นในส่วนนี้ แต่ก็ตามมุมมองแต่ละคนเลยครับ บางคนอาจจะมองว่าดีและบางคนอาจจะมองว่าไม่ดีนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวข่าวของธนาคาร ธนาคารกลางนะครับของประเทศไอร์แลนด์นะครับไอร์แลนด์คือเขามีการเหมือนกับว่ามีขอบริษัทเข้ามาขอยื่นนะครับตัวกองทุนที่เกี่ยวกับคริปโตนะครับผมก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยไอการยื่นตรงนี้เนี่ยก็โดนปฏิเสธมาจากทางธนาคารกลางของประเทศไอร์แลนด์นะครับเพราะว่าทางธนาคารกลางของประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเขาให้เหตุผลนะครับว่าไอตัวกองทุนหรือว่าตัว cryptocurrency ที่เป็นการลงทุนตรงนี้เนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนสลับซับซ้อนมากเกินไปนะครับและไม่น่าจะเหมาะสมกับนักลงทุนรายย่อยในประเทศเขาเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงมากๆนั่นเองมีคนที่คาดว่าจะมีความ เข้าใจผิดๆหรือไม่เข้าใจในสินทรัพย์ที่เขากำลังจะลงทุนอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยปฏิเสธการจัดตั้งกองทุนตรงนี้ออกไปนะครับผมก็เป็นข่าวร้ายอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้แต่ก็ต้องบอกว่าประเทศไอร์แลนด์ก็เป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรกับการปฏิเสธครั้งนี้นะครับแต่แอดก็เชื่อว่าในอนาคตถ้าเขามีการศึกษาเกี่ยวกับโลก cryptocurrency มากขึ้นรวมถึงการ adoption เนี่ยมันขยายใหญ่ออกไปมากกว่านี้ทางประเทศไอร์แลนด์สุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับแหละครับเพราะว่า cryptocurrency สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรายกตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือจะคล้ายคลึงกับตัวอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นข่าวร้ายที่เกี่ยวกับเรื่อง มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ 20 ปีนะครับผมที่เป็น crypto trader นะครับก็ทาง BBC อะไรครับได้ไปออกข่าวนะครับว่าไอ้วัยรุ่นคนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะทำเงิน 50 เหรียญนะครับให้กลายเป็น 8 ล้านเหรียญได้ภายในเวลา 1 ปีนะครับหรือคือปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทาง The Guardian นะครับจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะครับและเหมือนกับอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับอยากจะให้ไปหาภูมิหลังว่ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันมีประเด็นตรงที่ว่าตอนแรกนะครับผมไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่เขาได้กำไรมาตรงนี้เนี่ยดูเหมือนเขาจะมีการบริจาคนะครับบริจาคตัวกำไรทั้งหมดให้กับองค์กรการกุศลนะครับผมตอนแรกเขาบอกอย่างนั้นนะแล้วก็บอกว่าเริ่มต้นที่ประมาณเงินประมาณ 200,000 เหรียญนะครับตรงนี้ก็เลยตอนแรกมันก็ดูดีนะประมาณปีที่แล้วแต่ผลปรากฏว่าล่าสุดนะครับดูเหมือนว่า ไอ้วัยรุ่นคนเนี้ยแอดก็น่าจะเป็นฮานาดฮัสซันมั้งแอดก็อ่านชื่อไม่ค่อยออกนะครับคือวัยรุ่นคนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอยู่ดีๆเขาก็ยกเลิกโครงการการบริจาคตรงนี้ทิ้งไปนะครับผมตรงนี้เห็นไหมเมื่อประมาณตุลาคมปีที่แล้วครับเหมือนกับว่าเขาอยู่ดีก็ shutdown โครงการนี้ไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยสร้างความไม่พอใจเกี่ยวกับนักลงทุนในเรื่องนี้นะครับผมว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นทำตามสิ่งที่ตัวเองพูดขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง BBC ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบอะไรพูดออกมานะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะถอนรายการโชว์นี้ออกไปแล้วนะครับผมเอาเป็นว่า The Guardian เขาก็พยายามที่จะเล็งเห็นในจุดนี้ว่าหรือว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลอะไรหรือเปล่ากับ การได้เงินมาครั้งนี้นะครับผมก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับแต่ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตข่าวของสัปดาห์ที่แล้วที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของการ prediction ของสัปดาห์นี้นะครับที่เขามองว่าตอนนี้นะครับผม ภายในปี 2026 หรืออีกประมาณ 4 ปีข้างหน้านะครับ ประมาณ 1 ใน 4 ของคนทั่วโลกนะครับผมน่าจะมีการใช้ชีวิตหรือใช้เวลานะครับบนโลก Metaverse กันนะก็น่าสนใจนะครับผมว่าตรงนี้เหมือนเป็น Research นะครับที่เขาไปสัมภาษณ์ไปทำการ Research มานะครับเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนู่นนี่นะครับว่าจากข้อมูลที่เขาได้มาตรงนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าเนี่ยเห็นไหมเขาบอกเนี่ยประมาณ 25% ของคนนะครับทั่วโลกเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณอย่างน้อยๆนะครับคือ 1 ชั่วโมงต่อวันในโลกของ Metaverse นะครับก็อาจจะใช้ทำอะไรสักอย่างยกตัวอย่างเช่นทำงานช้อปปิ้งเรียนรู้หรือแค่เข้าไปคุยเข้าไป entertain นู่นนี่ต่างๆนะครับผมตรงนี้เป็นสิ่งที่เขา predict เอาไว้ว่าจะเกิดขึ้นในอีก 4 ปีข้างหน้านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตย้อนหลังนะครับผม ข่าวถัดมาก็จะเป็นการอัปเดตเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับตัว Bitcoin นะครับผมที่เพิ่งปิดแท่งสัปดาห์ไปเมื่อเช้านี้อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับซึ่งการปิดแท่งเมื่อเช้านี้มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เพราะว่ามันปิดเป็นรูปแบบ candlestick ที่เป็น shooting star เลยทีเดียวนะครับสำหรับแท่งสัปดาห์หรือก็คือมันมีไส้พุ่งทะลุขึ้นไปด้านบนแบบยาวมากๆ แล้วสุดท้ายมาปิดที่ราคาปิดใกล้เคียงกับแท่งที่แล้วนะครับผมซึ่งมันบ่งบอกถึง แรงขายที่เข้ามาในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับที่มากดดันราคาของ Bitcoin อยู่ตอนนี้ทำให้สภาพการทำนายหรือการคาดการณ์ราคาในสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นในทางลบมากกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ข้อมูลที่จะมาสนับสนุนตรงนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากตัวตลาด derivative นะครับผมอย่างทางการที่ทางสหรัฐหรือกลตของสหรัฐเนี่ยเขาควบคุมอยู่นะครับหรือก็คือตัว CME นั่นเองนะครับผมตลาดนี้ต้องบอกว่าถูกควบคุมโดยกลตของทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นตลาดการลงทุนบน derivative ที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่นักลงทุนสถาบันทั่วโลกเนี่ยเขาให้ความสนใจแล้วก็มองว่ามีความปลอดภัยและเขาก็จะเข้าไปเทรดฟิวเจอร์กันในตลาดนี้กัน และก็ไม่พ้นนะครับว่า CME ตัวนี้ก็มีตัวฟิวเจอร์ของ Bitcoin รวมถึง Ethereum อยู่ด้วยนั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยจะหยิบมันมาเป็นประเด็นของข่าวนี้นะครับ และถ้าหากใครไม่ทราบนะครับตลาด CME ตัวนี้นะครับผมมันปิดทำการทุกๆวันหยุดนะครับผมหรือก็คือทุกวันเสาร์อาทิตย์มันจะมีการปิดทำการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจาก Bitcoin หรือ cryptocurrency ต่างๆเนี่ยมันมีการเทรดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดถูกไหมครับ ดังนั้นวันเสาร์และวันอาทิตย์มันจึงเกิดช่องว่างระหว่างราคาของวันศุกร์กับวันจันทร์เข้าใจใช่ไหมเพราะว่าตลาดมันปิด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เขาชอบเรียกกันนะครับว่า CME Gap นะครับผมซึ่ง CME Gap เนี่ยมันก็เกิดมาจากตรงนั้นแหละก็คือวันศุกร์ปุ๊บมันปิดแล้วมาเปิดใหม่วันจันทร์แปลว่าการเคลื่อนไหวราคาของวันศุกร์หลังปิดจนถึงวันจันทร์ก่อนเปิดเนี่ยมันไม่ได้เข้ามารวมเลยนะครับบนตลาด CME ตัวนี้ ดังนั้นมันก็เลยเกิดแกปนะครับระหว่างการเปิดของแท่งวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับเข้าใจใช่ไหมซึ่งแกปตรงนี้เนี่ยแอดก็จะแสดงให้ดูนะครับมันคือประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันลงมาปิด มันพยายามจะลงมาปิด gap อยู่เพื่อนนะมันมี gap ตรงนี้อยู่เพื่อนเห็นไหมเนี่ยของวันที่ 4 กับวันที่ 7 ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ อันเนี้ยคือ gap ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม และตอนเนี้ยเรากำลังเปิดแท่งใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับ ถึงแท่งใหม่ตรงนี้เราจะเปิดไม่มี gap แต่ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้นะครับ มันควรที่จะลงไปปิด gap ของสัปดาห์ที่แล้วอ่ะพอจะเข้าใจที่แอดพูดไหมเออโดยปกติพฤติกรรมของนักลงทุนที่ลงทุนในตลาด CME มักจะทำอย่างนี้ และผลกระทบมันก็คือมันจะไปกระทบกับตัวตลาดราคา spot ในบนbitcoin ที่อยู่บน Exchange ต่างๆ ด้วยอีกแรงหนึ่ง เพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันว่านักลงทุนที่ลงทุนในตลาด CME ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ทั้งนั้น และเขาไม่ได้มีการลงทุนเพียงแค่ตลาดฟิวเจอร์ CME แต่เขาก็มีการบางส่วนนะครับที่ทำการ hedging โดยการไปซื้อ เหรียญจริง ๆ บนตลาด Exchange นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลกระทบกับราคาโดยตรงอีกเช่นกันนะครับไม่ใช่เพียงแค่ของตลาดนี้ และดูเหมือนว่านะครับตัว gap ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันจะอยู่ที่ราคาแถวๆช่วงประมาณ40,640 เหรียญจนถึง 40,000เท่าไหร่อ่ะ 40,100 41,420 เหรียญโดยประมาณนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับแนวรับของสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครมองว่ามันจะลงมาปิด gap เนี่ยทุกคนก็น่าจะมองว่ามันน่าจะลงมาที่ราคาแถว 40,600 เหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใกล้เคียงแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ลงมาแตะที่เกือบขอบบนละขอบบนของเราคือ 41,430 เหรียญโดยประมาณนะครับผมดังนั้นยังลงได้อีกนะครับและความพิเศษกว่านั้นก็คือการลงตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับผมแนวรับที่ตรงนี้ที่แอดบอกตรงนี้จริงๆแล้วมันคือแนวรับที่เกิดจากตัว pattern ที่กำลังสร้างอยู่ของตัว Bitcoin บนตลาด spot นะครับผมหรือก็คือตัว Invert Head and Shoulder นั่นเองที่กำลังสร้างไหล่ขวาและราคาควรที่จะย่อลงมาที่ 46,000 เหรียญแถวๆนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปการดูเทคนิคในช่วง หัวค่ำนะครับเดี๋ยวแอดจะ ดูให้นะครับผมเดี๋ยวแอดจะดูให้อีกรอบหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าไอ้ที่แอดพูดว่า invert head and shoulder ตรงนี้มันคือยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่ามันคือแนวรับเดียวกับการปิด gap CME ตรงนี้เพราะฉะนั้นน้ำหนักตรงนี้แอดเลยให้มันมากขึ้นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ว่าราคา Bitcoin น่าจะมีโอกาสสูงเลยที่จะลงมาที่แนวรับแถวๆ 40,000 เหรียญอย่างที่หลายๆคนคาดการเอาไว้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวนี้แล้วก็มีข่าวเสริมอีกเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่อง XRP นะครับที่จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกเขาแค่จะพูดว่ามันขึ้นเยอะนั่นแหละแค่นั้นนะครับก็ตามข่าวที่เมื่อกี้พูดไปเลยนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการให้การนะครับที่ Ripple มีโอกาสละที่จะทำในตัวเขาเรียกว่าอะไรนะแอดลืมชื่อไปละที่มีโอกาสที่จะทำเนี่ย Fair Notice Defense นะครับผมราคาก็เลยดีดขึ้นมานะครับก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับสำหรับข่าวนี้โอเค ข่าวตัวถัดมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับตัว bitcoin นะครับผมเพราะว่าล่าสุดนะครับหากใครไม่ทราบนะครับผม Bitcoin Network นะครับมีค่า hash rate นะครับพุ่งขึ้นสูงเป็นระดับประวัติการเลยนะครับผมนี่คือทำ all time high ไปอีกแล้วนะครับผมต้องบอกนะครับว่าค่า hash rate ตรงนี้เนี่ยทำ all time high มาตลอดเลยนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วและเนื่องจากเหตุการณ์ที่ว่ามีการยับย้ายเหมืองขุดจากตอนเหมืองแตกที่ประเทศจีนนะครับกระจายไปอยู่ประเทศต่างๆยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาคาซัคสถานนะครับผมส่งผลทำให้ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับการตั้งรกรากตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการขุดอย่างต่อเนื่องขึ้นมานะครับทำให้ hash rate เนี่ยมันมีค่ากระโดดขึ้นมานะครับ 31.69% ภายใน 1 วันเลยทีเดียวนี้ก็เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็นการบ่งบอกนะครับโดยในว่าการที่ hash rate มันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยมันส่งผลดีกับราคา bitcoin นะครับเพราะว่า มันแปลว่า network ของตัว bitcoin เนี่ยมันมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือก็คือมันจะโดนโจมตีได้ยากขึ้นเพราะความปลอดภัยมันมีค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ต้องบอกตรงนี้นะครับว่าเป็นข่าวดีๆของ bitcoin เลยก็ว่าได้นะครับผมและหากใครไม่ทราบนะครับไอตัว Bitcoin Hash Rate ตัวนี้เนี่ยนักวิเคราะห์นะครับเขาได้มีการวิเคราะห์มาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วแล้วว่า hash rate ในปีนี้นะครับน่าจะสูงสุดเป็นประวัติการของประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นมารวมถึงจะโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับไปทั้งปีอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดไว้และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาพูดเอาไว้เนี่ยมันเป็นความจริงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยพอเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจากเดือนกรกฎาคมนะครับขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อนๆถ้าดูเทรนยาวๆตรงนี้นะครับเห็นไหมขึ้นต่อเนื่องและสุดท้ายก็ไปทำ all time high นะครับผมปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์เขามองไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเลยทีเดียวเห็นไหมครับเพื่อนๆตรงนี้คือย้อนหลังตั้งแต่ปี 2017 นะ hash rate ขึ้น ATH ไปไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับ อุตสาหกรรมการขุดนะครับของเจ้าตัว bitcoin ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงนะครับของประเทศที่มีการแชร์ตัวเหมืองขุดนะครับผมอัตราการเติบโตก็ตามนี้เลยครับคือก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยมีอัตราส่วนการถือครองเรื่องการขุดเหมืองขุดตรงนี้ของ bitcoin เนี่ยอยู่กว่าถึง 34.25% นะครับโดยคำนวณจากตัว hash rate นะครับจนกระทั่งมันเกิดเหมืองแตกนะครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่า hash rate เนี่ยไม่ได้มาจากทางประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่อีกต่อไปแล้วนะครับตอนนี้ประเทศจีนมันจะเหลือเหมืองขุดแค่แบบเจ้าเล็กๆหรือเจ้ากลางๆที่ไม่มีต้นทุนหรือไม่มีกำลังการผลิตมากพอที่จะสามารถย้ายไปทำการผลิตตรงนี้ที่ประเทศอื่นๆได้เหลือแค่อยู่ให้รอดไปวันๆเท่านั้นเองและต้องเปิดแบบใต้ดินนะครับก็คือแอบเปิดแอบใช้ไฟ ที่ไม่เหมือนกับว่าไม่ทำให้ทางรัฐบาลเขารู้อ่ะไม่งั้นก็โดนจับอยู่ดีนะครับในขณะที่เจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาย้ายไปที่ประเทศอื่นกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่า hash rate จากการขุดเนี่ยส่วนมากก็คงจะมาจาก 2 ประเทศหลักๆ ใหญ่ๆ ก็คือทางประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ประเทศคาซัคสถานนั่นเอง รวมถึงในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีทางประเทศรัสเซียก็ได้นะครับ ที่อาจจะขึ้นมาแข่งขันในเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าทางประเทศรัสเซียเนี่ยก็เริ่มที่จะยอมรับตัว bitcoin และดูเหมือนว่าจะร่างกฎหมายเพื่อจะทำให้มันเหมือนกับตัวเป็นสกุลเงินนะครับใช้กฎหมายเดียวกับสกุลเงินของประเทศเขารวมถึงทางคุณ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเขาก็เล็งเห็นนะครับว่าประเทศรัสเซียเนี่ยมีศักยภาพในทางด้านการทำเหมืองขุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะนำข้อดีของเราตรงนี้เนี่ยมา support ตัว bitcoin ในประเทศของเราเพื่อที่จะทำให้ประเทศของรัสเซียเนี่ยมันเติบโตขึ้นไปได้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับแอดก็ไล่ยาวไปเกินที่ข่าวมันเขียนนะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆทราบถึงความเป็นมาของมันนะครับว่า ทำไมการที่ hash rate สูงขึ้นเนี่ยมันถึงส่งผลดีต่อราคา bitcoin นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าข่าวสุดท้ายตรงนี้อาจจะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีก็ไม่ใช่ข่าวร้ายก็ไม่เชิงนะครับ เกี่ยวกับตัว Ethereum Network นะครับเพราะว่าต้องบอกนะครับว่าล่าสุดนะครับจากการสำรวจข้อมูลมาตรงนี้พบว่าไอตัว Ethereum Average and Median Transaction หรือก็คือค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมโดยเฉลี่ยบนแพลตฟอร์ม Ethereum เนี่ยมันลงไปสู่ค่าต่ำสุดในรอบ 6 เดือนนะครับผมจะบอกว่าดีไหมก็ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการทำธุรกรรมบนตัว Ethereum Network ตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาก็จะเสียค่าแก๊สถูกไหมครับในขณะที่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวรายได้ของตัว Ethereum เองนะครับเพราะว่าตรงนี้มันส่อให้เห็นถึงการลดลงของผู้ใช้งานตัว Ethereum Network นะครับก็บอกโดยตรงเลยว่าค่าแก๊สที่ลดลงก็เพราะว่าคนมันใช้ลดลงถูกไหมครับแต่เหตุผลตัวหนึ่งนะครับอาจจะเนื่องมาจากช่วงประมาณ ต้องบอกว่าช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วที่คุณไวทาลิกบูทลินนะครับก็ได้มีการเหมือนกับว่านำเสนอวิธีการใหม่นะครับเกี่ยวกับการคิดตัว transaction ส่งผลทำให้เขาที่พยายามนะครับที่จะลดค่าแก๊สลงนะครับก็คือจากข่าวนี้นั่นแหละนะครับก็คือวิธีใหม่ของเขาอ่ะจะพยายามที่จะทำให้ค่าแก๊สมันถูกขึ้นหรือที่เขาเรียกว่า EIP 4488 นะครับผมมันอาจจะเป็นเหตุผลจากตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งก็ได้นะครับที่ทำให้ราคาของค่าธรรมเนียมมันลงมาต่ำสุดได้ขนาดนี้นะครับตรงนี้เขาคือมีการเขียน support เอาไว้นะครับว่ามันไม่ใช่เพราะว่าไอตัว transaction เขาอย่างเดียวนะครับหรือก็คือปริมาณการทำธุรกรรมอย่างเดียวที่ทำให้ตัว ค่า fee มันลดลงขนาดนี้แต่เพราะเขามีเรื่อง EIP 4488 เข้ามาด้วยนะครับผมมันก็เลยส่งผลให้ค่าธุรกรรมค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ยมันลดลงจนผิดปกติขนาดนี้นะครับผมถามว่าผิดปกติขนาดไหนนะครับเพื่อนๆก็ดูว่ามันสามารถลดลงกว่า 73.3% ภายในเวลา 1 เดือนเลยทีเดียวถ้าบอกว่ามันปกติเนี่ยก็แปลว่าไม่ถูกต้องแล้วถูกไหมครับมันลดจากประมาณ 53.03 นะครับเหลือเพียง 14.17 เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าก็รายได้ของทางEthereum Network ก็หายไปกว่า 70% เลยถูกไหมครับเพราะว่าค่า fee มันลดลงนะและก็สืบเนื่องมาจากอย่างที่บอกไปนะครับว่า ในตัว transaction มันลดลงถูกไหมครับเนี่ย transaction เขาของ Ethereum Network เนี่ยต้องบอกว่ามันถือได้ว่าลงมาอยู่ในระดับต่ำเท่ากับช่วงประมาณต้นปี 2019 เลยนะครับผมก็คือลงมากว่า 60.44%เลยทีเดียวภายในเวลาเพียง 1 เดือนเท่านั้นนะครับผมต้องบอกว่าลงจากประมาณ3เกือบเกือบ37 ล้านนะครับ transaction เหลือเพียงแค่ 14.5 ล้านโดยประมาณนะครับผมซึ่งเหตุผลนะครับหลักๆเลยนะครับที่มันลงมาขนาดนี้นะครับเท่าที่แอดไปดูนะครับก็คือมันเป็นเหตุผลมาจากการที่ตลาด NFT บน OpenSea ตอนนี้มันวายนะครับผมเอาง่ายๆนะครับตอนนี้ตลาด NFT บน OpenSea เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเปรียบเทียบกับตอนช่วงประมาณ ปลายปีที่แล้ว หรือเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกราอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับว่า volume นะครับการเทรด NFT ตอนนี้กับตอนนั้นน่ะมันต่างกันมากเลยนะคือถ้าเป็นตอนนั้นน่ะประมาณปลายปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลามันมีอะไรที่มัน hype มากๆเข้ามานะครับผมไม่ว่าราคาเท่าไหร่นะครับไอคนที่เป็นนักลงทุนที่อยากจะสะสมเนี่ยเขาพร้อมที่จะ bid สู้ไปหมดเลยนะครับคือสมมุติมันใส่เข้ามาแบบรูปละ2,000 เหรียญนะครับคนถัดมาก็ใส่อัดไปเลยนะครับ 2,500 เหรียญหรือ 3,000 เหรียญ bid สู้กันไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่ตอนนี้นะครับผมต้องบอกนะครับว่าเขาขยับตัว bid ขึ้นเป็นหลักทศนิยมกันเองนะครับผมหรือก็คือเขาไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไป ใส่สุดอะไรกันมากขนาดนั้นแล้วนะครับนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่แอดมีมุมมองว่าโอเคตลาด NFT ตอนนี้มันก็คงถึงจุดที่มันเก็งกำไรจนถึงจุดสูงสุดแล้วแหละมันก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าแบบตลาดมันวายแล้วอ่ะก็คือมันไม่ได้ hype แบบถึงขนาดเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็คือต้องรอให้มันพักตัวไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีอะไรใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่มัน hype มากกว่านี้เข้ามา ต้องบอกว่าตอนนี้ ไม่สามารถที่จะเข้าไปเหมือนกับว่า เก็งกำไรตัวไหนก็ได้กำไรแล้วอะอารมณ์ประมาณนั้นแล้วกันต้องเลือกดีๆ ต้องหาตัวที่แบบว่ามองแล้วว่าแบบเฮ้ยมันจะไปได้จริงๆว่ะเราถึงที่จะพร้อมที่จะเข้าไปลงทุนตัว NFT ตัวนั้นๆนะครับผมตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ transaction fee นะครับรวมถึงตัว transaction count นะครับของ Ethereum Network เนี่ยมันลดลงฮวบเลยภายในเวลาเพียง 1 เดือนนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับทาง Ethereum Network แล้วไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่สำหรับนักลงทุนอย่างพวกเราที่ต้องการที่จะเสียค่าแก๊สให้กับทาง Ethereum ก็ถือว่าดีเพราะมันถูกลงนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวทั้งหมดของวันนี้นะครับผมโอเค สำหรับคนที่ต้องการที่จะเป็นสมาชิกผู้สนับสนุนกับทางช่อง YouTube bitdroid นะครับก็สามารถกดปุ่มจอยข้างล่างได้เลยนะครับ เพียงราคา 300 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ โดยสิทธิพิเศษที่เพื่อนๆจะได้รับอาทิเช่น การได้ดูไลฟ์พิเศษ altcoin นะครับ รวมถึงคลิปวิดีโอการสอนเดือนละ 1-2 คลิป ได้เข้ากลุ่ม Open Chat ส่วนตัวของทางช่อง YouTube bitdroid นะครับ หรือแม้แต่การได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นการได้รับตัวอัปเดต weekly สำหรับตัว bitcoin ที่จะบอกแนวโน้มและมุมมองของสัปดาห์นี้ตัว bitcoin หรือแม้กระทั่ง ส่วนลดในอนาคตนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของทางช่อง YouTube bitdroid นะครับที่จะมีออกมาขายในอนาคตเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่น ตัวโปรแกรมเทรดหรือว่าตัวคอร์สสอนนะครับโอเค ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เพียง 300 บาทต่อเดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับก็กดจอยข้างล่างได้เลยนะครับผมก็จะเป็นการตัดบัตรนะครับผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตโดยตรงนะครับส่วนใครที่ไม่สามารถตัดบัตรได้นะครับก็ต้องโทรไปแจ้งกับธนาคารผู้ให้บริการบัตรเพื่อปลดล็อกบริการชำระเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเสียก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า transaction ที่เป็น scam หรือว่าคนที่เอาบัตรไปจ่ายบนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วแบบโดนแฮ็กเนี่ยมันมีเยอะมาก จนทำให้ทางธนาคารต่างๆเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องบล็อก transaction ที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตตรงนี้เอาไว้ชั่วคราว จนกว่าทางผู้เจ้าเป็นเจ้าของบัตรนะครับจะยอมรับเองนะครับว่าจะให้ปลดบล็อกตรงนี้ทิ้งนะครับ ซึ่งแอดก็ทำไปละ เพราะว่าก่อนหน้านี้แอดก็ประสบปัญหาเดียวกันนะครับ ที่ไม่สามารถชำระเงินผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับผมโอเคก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่ไม่กดไลค์กด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับก็กดให้แอดด้วยเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปดีๆ อย่างเช่นคลิปวันนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอจากลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ